อ๋อบ้านสวยมากเลยครับ สวยมากอยู่ริมแม่น้ำแม่กลองครับอยู่ในเขตอำเภอเมืองราชบุรีครับ นี่ครับแม่น้ำแม่กลองครับไหลมาจากกาญจนบุรีครับ มาผ่านราชบุรี ผ่านราชบุรีก็คงผ่านลงไปนู่นนะครับสมุทรสงคราม ครับแม่น้ำแม่กลอง บรรยากาศดีมากครับ น้ำก็ขึ้นเยอะ มาเลยโอ้ยบรรยากาศดีมากเลยอยู่ริมแม่น้ำแม่กลองเนี่ย อำเภอเมืองราชบุรีครับมาครั้งแรกเนี่ย บ้านก็สวยบรรยากาศก็ดีครับอยู่ริมน้ำนะครับ สุดยอดเลย นี่ครับแม่น้ำแม่กลองครับ มองเห็นข้างหน้านะครับ ไหลมาจากกาญจนบุรีครับ ผ่านราชบุรีนะครับต่อไปก็คงลง ไปที่สมุทรสงครามนะครับลงทะเลไปนู่นนะครับ เจ๋งไหมเจ๋งไหมดีไหม
สวยป๋า
โอ้สุดยอดเนาะ
สวยสุดยอดเลย นะ บรรยากาศครับ
บรรยากาศดีมากบรรยากาศดีมาก
ไปนั่งตรงนู้นแหละ ไม่น้ำอ่ะ อ่ะเดี๋ยวรอเพลงตั้งเขาอยู่ที่สูง
โอ้บ้านก็สวยครับ
นี่แหละ
บรรยากาศดีมาก
เห็นตัวใหญ่ด้วยนะน้ำใหญ่ด้วยนะ
ใหญ่เลยเออ
จริงๆมันต้องไปอยู่ข้างบนถึงจะเด่น
ฮะ โอ้กล้องผมกว้าง อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายให้ลูกพี่ดูก่อนก็ได้
ถ่ายเลยถ่ายไปด้วย
มันมืดนะมันไม่มีแสง
เนี่ย
นี่นะ นี่จ้ะ
บ้านมาเนี่ย ไม่ใช่ผมยืนมาสิ
เลยเลย เอาเห็นตัวบ้านเต็มๆเลย
ให้ผมขึ้นไปยืนข้างบนไหม
นะ เดี๋ยวเอาไหลก่อนใหม่
อืม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะลูกพี่นะ
เดี๋ยวหงายท้องด้วย
อ่าอ่าอ่า
โอเค
เอาให้ไหลก่อน ส่งงาน
ทั้งขาเนี่ยไม่ใช่เล็กเลย นู่นนะขึ้นไปกิ่งนู่นน่ะแล้วก็โดดลงนู่นเลยนะ
ร่มไม้นี่ก็เข้าท่าเนาะตอนกลางวันก็มานั่งสบายเนาะ
ใช่เนี่ยดูดิ
อ่าไม่ต้องรอแดดร่มลมตกอะตอนกลางวันเนี่ยมีร่มจามจุรีนี่โอ้โหสุดยอดแล้ว
โถ่ไอ้เด็กๆต้องต้องต้องให้ผมมา ไอ้อย่างนี้เป็นแบบเย็นเลย โค้งกี่โค้ง ก็บอกปาดปาดไปแล้วก็รู้สึก
ไปหาข้าวกินไป
อ่าวีโก้นะครับบนเจ็ดแปดสี่แปดอุบลราชธานีครับ <laughs> มาจอดเทียบที่ อำเภอเมืองราชบุรีเป็นครั้งแรกนะครับเนี่ย